สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ช่วงนี้ นักศึกษา
สบายดีอยู่ครับ
สบายดีกันนะครับ ยังอยู่ที่บ้านกันอยู่หรือเปล่าครับหรือว่า อยู่ที่หอหรือว่าอยู่ยังไงกันครับผม
ทำโปรเจกต์ที่หอครับ
โอ้ โปรเจกต์สู้ๆนะครับผม สู้นะ เอ่อ ก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงโควิดเห็นว่า ทางมอเขาจะประประกาศให้เปิด มอกันแล้วก็ ยังไงก็อย่าให้ไปติดโควิดกันนะครับผม โอเค เอ่อ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ บทเรียนในวันนี้นะครับอาจารย์ขอถามนักศึกษาหน่อยครับว่าเอ่อ ปกติเนี่ยพวกมอเตอร์ เนี่ยมันมีกี่ชนิดครับนักศึกษานักศึกษาพอทราบไหมครับ
อันนี้ความรู้เดิมนะครับ
ครับผม
ถ้าเป็นหนึ่ง หนึ่งเฟสจะมีห้าชนิด หรือเปล่าครับอาจารย์
อืม
ผมไม่มั่นใจครับ
ใช่ครับเอ่อก็จะมีห้าชนิดนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจารย์จะมาสอนหนึ่งในห้าชนิดของมอเตอร์หนึ่งเฟสนะครับก็คือ อ่า เรื่องของคาปาซิสเตอร์มอเตอร์นั่นเองครับเดี๋ยววันนี้เราเข้าบทเรียนกันเลยเนาะพอดีว่าอาจารย์ มีเวลาไม่มากนะครับพอดีว่าอาจารย์มีธุระต่อนะครับ ครับเนื้อหาของคาปาซิสเตอร์มอเตอร์นะครับเขากล่าวไว้ว่าคาปาซิสเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับหนึ่งเฟสที่มีลักษณะคล้ายกับ split phase motor ต่างกันที่มีแค่คาปาซิสเตอร์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับผม ทำให้มอเตอร์เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่มากกว่า split phase motor นะครับก็คือมีแรงบิดขนาด ที่สตาร์ทเนี่ยสูงกว่านะครับสูงกว่า มอเตอร์ชนิดชนิดนี้เนี่ยจะมีขนาด ตั้งแต่หนึ่งส่วนยี่สิบแรงม้าถึงสิบแรงม้ากันเลยนะครับผม ซึ่งมอเตอร์พวกนี้นิยมใช้กันในพวกปั๊มน้ำเครื่องอัดลมพวกตู้แช่ตู้เย็นหรือว่าพัดลมเรานั่นเองนะครับ ส่วนประกอบของคาปาซิสเตอร์มอเตอร์นะครับอันนี้ คาปาซิสเตอร์เนี่ยคาปาซิสเตอร์มอเตอร์เนี่ยมันคล้ายกับ split phase motor ที่เราได้เรียนกันไปแล้ว ค่อนข้างมากนะครับต่างกันแค่ มี สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าคาปาซิสเตอร์เพิ่มขึ้นมา นะครับผม ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ ก็จะมีโรเตอร์แบบกรงกระรอกนะครับ มีโรเตอร์แบบกรงกระรอก มี อ่าสเตเตอร์ที่ เป็นรูปแบบของ ขดลวดสองชุดนะครับ ก็คือชุด run กับชุดสตาร์ทนะครับ มีฝาปิดที่ประกอบด้วยทองเหลืองตลับเพื่อรองรับ เพลานะครับ รองรับเพลาก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือคาปาซิสเตอร์หรือว่าคอนเดนเซอร์นะครับผม ก็คือคาปาซิสเตอร์เนี่ยแหละครับ หลักการทำงานนะครับคาปาซิสเตอร์มอเตอร์เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ชนิดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือคาปาซิสเตอร์มอเตอร์แบบสตาร์ท คาปาซิสเตอร์มอเตอร์แบบ run นะครับ แล้วก็คาปาซิสเตอร์มอเตอร์แบบสตาร์ท run นะครับผม ซึ่งคาปาซิสเตอร์ แบบสตาร์ทเนี่ยเขาจะบอกว่าคาปาซิสเตอร์มอเตอร์ เหมือนกับ split motor เลยนะครับ แต่ว่าเพิ่ม capa ขึ้นมา หนึ่ง ตัว เพื่อต่ออนุกรมเท่านั้นนะครับ ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าของชุดสตาร์ทนะครับนำหน้าแรง แรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ มากหรือ น้อยขึ้นอยู่กับความจุของคาปาซิสเตอร์ นั่นเองครับ ส่วนกระแสไฟของชุด run นะครับ จะทำจะล้าหลังตามเดิมนะครับ ซึ่ง การต่อคาปาซิสเตอร์เข้าขดลวดสตาร์ทเนี่ยทำให้เกิดแรงบิดที่สูงขึ้นนะครับ ประมาณ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเต็มพิกัดเนี่ยจะอยู่ที่เอ่อ ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนั่นเองนะครับ ซึ่งคาปาซิสเตอร์แบบ Start Motor นะครับ เราจะใช้ คาปาซิสเตอร์แบบ อิเล็กโทรไลต์นะครับ แล้วก็หน้าตาการต่อวงจรนะครับ การต่อวงจรของคาปาซิสเตอร์ Start Motor นะครับ ก็จะมีหน้าตาที่คล้ายกับ Spirit Phase Motor ต่างกันแค่มี C เพิ่มเข้ามา หนึ่ง ตัวครับ แล้วก็นี่คือเวกเตอร์นะครับ จะเห็นได้ว่า ใน vector diagram เนี่ย ไอกระแสชุดสตาร์ทเนี่ย เราให้เป็น S I I I S นะครับ มันจะนำหน้านะครับนำหน้า ตัวโวลต์ของเราเนี่ย หรือว่าตัวแรงเคลื่อนไฟฟ้าเนี่ยอยู่เกือบถึง เก้าสิบ องศานะครับ แต่ว่ายังไม่ถึง แปดสิบ องศาเองนะครับ โอเค มาต่อที่คาปาซิสเตอร์แบบ run นั่นเองนะครับ ลักษณะของคาปาซิสเตอร์แบบ run เนี่ยเหมือนกับคาปาซิสเตอร์แบบสตาร์ทเลย แต่ไม่มีสวิตช์ครับ มันจะไม่มีสวิตช์แรงเหวี่ยงนะครับผม ตัว capa เนี่ยจะต่อเข้าวงจรตลอดเวลานะครับทำให้ power factor ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ แล้วก็โดยโดยโดยที่คาปาซิสเตอร์เนี่ยต้องต่อเข้ากับ ต้องต่อถาวรนะครับ ในขณะที่ทำงานอยู่นะครับผมก็ลักษณะคล้ายๆกันครับต่างกันแค่ไม่มี สวิตช์ที่อยู่ตรงนี้อีกแล้วนะครับ โดยถ้าเรากลับทางหมุนเนี่ยก็จะมี การกลับทางหมุนเนี่ยเราจะใช้สวิตช์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับโดยการเลือกทิศทางการหมุนนะครับก็จะมีทั้ง forward แล้วก็ reverse นะครับ แล้วก็อาจารย์ขออภัย ด้วยคาปาซิสเตอร์ run มอเตอร์นะครับคาปาซิสเตอร์ชนิดนี้นี่เราจะใช้ในชนิดในรูปแบบของบรรจุน้ำมันนะครับก็คือมีสารน้ำมันอยู่ข้างในนั่นเองนะครับผม ต่อไปคาปาซิสเตอร์สตาร์ทแล้วก็ run มอเตอร์นะครับอยู่ร่วมกันเลยนะครับคาปาซิสเตอร์สตาร์ทเนี่ยต่ออนุกรมกับสวิตช์แรงเหวี่ยงครับหน้าตามันก็จะประมาณ เดียวกับไอ้ตัวนี้เลย นะครับ หน้าตาประมาณเดียวกันนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือ มันบอกว่า ส่วนคาปาซิสเตอร์ชนิด run เนี่ย ขออภัยนะครับบ้านอาจารย์ติดถนนใหญ่ไปหน่อย นะครับส่วนคาปาซิสเตอร์ชนิด run เนี่ยจะต่ออนุกรมกับ วงจรตลอดเวลานะครับคาปา คาปาซิสเตอร์ทั้งสองเนี่ยจะต่อขนานกันนะครับจะจะไม่ต่อถึงกันนะครับ ซึ่งค่าของคาปาซิสเตอร์ทั้งสองเนี่ย นั้นจะมีค่าที่ต่างกันครับซึ่งความจุที่เพิ่มขึ้นแรงบิดที่สูงแล้วก็ เหมาะสมกับการใช้งานคอมเพรสเซอร์เนี่ย ของทั้งเครื่องทำความเย็นแล้วก็เครื่องทำเครื่องปรับอากาศนั่นเองนะครับ มอเตอร์เนี่ยจะหมุนเมื่อมอเตอร์หมุนเนี่ยได้ความเร็วที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น ด้วยความเร็วที่เต็มพิกัดของสวิตช์ แรงเหวี่ยงเนี่ยจะทำจะทำการตัดคาปาซิสเตอร์สตาร์ทออกนะครับเหลือแค่คาปาซิสเตอร์ชนิด run ต่ออนุกรมกับขดลวดสตาร์ทนั่นเองนะครับ ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับการต่อวงจร นะครับก็จะขนานกันออกมานะครับมีทั้ง run แล้วก็มีทั้งสตาร์ทนะครับ ส่วนกลับทางหมุนก็ เนี่ยแหละครับหน้าตาของกลับทางหมุนนะครับ เรามาถึงแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดมีสองข้อนะครับนักศึกษาช่วยกันตอบนะครับ โอ้ เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่าครับ ต้องขออภัยนะครับผม สักครู่นะ พอดีว่าเครื่องอาจารย์มีปัญหาเล็กน้อยนะครับขออภัย เป็นอย่างสูง เห็นหรือยังครับนักศึกษาเห็นหรือเปล่าครับ เห็นหน้าจอที่อาจารย์แชร์หรือเปล่าครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
เห็นแล้วครับ
ได้ยินครับได้ยิน
โอเค แบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดข้อแรกนะครับเอ่อให้นักศึกษาบอกเอ่อโครงสร้างของคาปาซิสเตอร์มอเตอร์ส่วนประกอบใหญ่ๆมันมีกี่ส่วนครับนักศึกษาตอบให้อาจารย์ได้ยินหน่อยครับ
สามส่วนนะครับอาจารย์
สามส่วนนะครับมีส่วนอะไรบ้างครับมันลบ
มี มีสเตเตอร์ มีโรเตอร์
สเตเตอร์
และก็มีส่วนที่เป็น ฝาครอบหัวท้ายนะครับอาจารย์
อืม เกือบถูกครับวันลบเกือบถูกเหลือขาดอันนึงครับ ขาดอันนึง
คาปาซิเตอร์ไหมครับ
ก็คือ ใช่ครับคาปาซิสเตอร์นะครับต้องเพิ่มคาปาซิสเตอร์เข้ามาด้วยนะครับหนึ่งตัวนะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็น Split Phase Motor นะครับผม Split Phase Motor นะครับอาจารย์ต้องขอไป โอเคข้อสองครับข้อสอง คาปาซิสเตอร์มอเตอร์กับ อ่าคาปาซิสเตอร์แบบสตาร์ทมอเตอร์กับคาปาซิคาปาซิสเตอร์แบบ run มอเตอร์เนี่ยต่างกันยังไงครับ
ต่างกัน ที่การ ต่อใช้งานครับ
อืม
ถ้าเป็นคาปาซิเตอร์ run มอเตอร์ใช่ไหมครับ
ครับผม
คาปาซิเตอร์จะถูกต่อไว้กับ ขนานกับขดขด run ใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าเป็นคาปาซิเตอร์สตาร์ทมอเตอร์คาปาซิเตอร์ก็จะถูกจะต่อต่อเข้ากับ ขดลวดชุดขดสตาร์ทครับอาจารย์
อืมก็ถูกครับ แล้วก็ลักษณะของคาปาซิสเตอร์แบบสตาร์ทกับ run เนี่ยมันเหมือนกันมันคล้ายๆกันครับมันต่างกันแค่ การที่ ไม่มี สวิตช์แรงเหวี่ยงนะครับแล้วก็ตัวคาปาซิสเตอร์แบบ run เนี่ยมันจะต่อ วงจรตลอดเวลานะครับ นี่นี่นี่คือที่อาจารย์สรุปให้นะครับ คำตอบของวันลบก็ถูกเหมือนกันครับ อ่าโอเค ตอนนี้ยังยังมีคนที่ฟังอาจารย์อยู่ไหมไม่ใช่มีแต่วันลบหรือเปล่า นะ ยังยังมีคนฟังอาจารย์อยู่ใช่ไหม
ฟังอยู่ครับ
ฟังอยู่เนาะโอเค
ตอบให้คุณวันลบครับเมื่อกี้
เดี๋ยว <laughs> ตอบไม่ทันวันลบใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวอาจารย์ขอเช็คชื่อ สักหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ สันติราชครับ
ลาครับ
สันติราชลาเนาะ บอกสันติราชด้วยนะครับว่าเอ่อ คาบหน้าต้องต้องเข้าให้ได้นะครับสันติราช
ครับผม
โอเคครับนฤมลครับนฤมล นรมนอยู่ไหม
เข้าห้องน้ำครับ
อ๋อนรมนเข้าห้องน้ำ
น่าจะเข้าห้องน้ำ
โอเคครับผม โอเคธนวัฒน์ครับ
ครับผม
โอเคมาเนาะ วันลบครับ
มาครับ
โอเค ก็ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพดีๆกันนะครับนักศึกษาเห็นว่ามอใกล้เปิดแล้ว ก็อีกสักหน่อยเราก็คงได้เจอกันนะครับ โอเค การสอนของอาจารย์ก็มีแค่นี้แหละครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ